มาครับมาลุ้นหุ้นบ่ายกัน ไม่แนะนำให้ใครเล่นการพนันนะครับ ไปลุยกันวันนี้ ดูว่าจะแตกสามไหมบ่ายนี้นิเคอิ บ่ายนะครับ ไม่ได้แนะนำให้ใครเล่นการพนันนะครับ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับต่อไปก็ ลุยกันเลยมา สามแปด สามหนึ่งสามหก สามห้า สามสาม แปดหนึ่ง แปดหก แปดห้า แปดแปด หนึ่งหกหนึ่งห้าหนึ่งหนึ่งหกห้าหกหก ห้าห้า ถ้าใครอยากจะดูว่ารูดก็เลือกไปนะครับเนี่ย ตัวหนึ่งห้าหกหนึ่งแปดสามก็เลือกไปว่าจะรูดตัวไหนนะครับ ไม่ได้แนะนำให้ใครเล่นการพนันนะครับอันนี้พูดเฉยๆนะครับแนวทางครับ ต่อไปก็สามแปดหนึ่ง สามแปดหก สามแปดห้า สามหนึ่งห้า แปดหนึ่งหกแปดหนึ่งห้า หนึ่งหกห้าหนึ่งหกสาม แล้วก็ หก ห้าสาม หก ห้าแปดนี่ครับ นิเคบายครับ ต่อไปจีนบ่าย จีนบ่ายก็จะมี ห้าหนึ่งห้าศูนย์ห้าสองห้าเจ็ด ห้าห้านะครับหนึ่งศูนย์หนึ่งสองหนึ่งเจ็ด หนึ่งหนึ่ง ศูนย์สองศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์ สองเจ็ด สองสอง เจ็ดเจ็ด ไม่รู้ว่าจะเบิ้ลหรือเปล่าลางสังหรณ์เหมือนจะเบิ้ลยังไงก็ไม่รู้นะครับ ต่อไปก็ห้าหนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งสองห้าหนึ่ง เจ็ด ห้าศูนย์เจ็ด หนึ่งศูนย์สองหนึ่งศูนย์ เจ็ด ศูนย์สองเจ็ดศูนย์สองห้า สองเจ็ดห้าสองเจ็ดหนึ่งนะครับมาจีนบ่าย ต่อไปก็จะเป็นฮั่งเส็งบ่ายนะครับ ห้างบ่าย ห้างบ่ายก็จะมี แปดหก แปดศูนย์ แปดเจ็ด แล้วก็ แปดสาม หกศูนย์หกเจ็ดหกสามหกหก ศูนย์เจ็ดศูนย์สาม ศูนย์ ศูนย์ เจ็ดสาม เจ็ดเจ็ด สามสาม ประมาณนี้ สามตัว แปดหกศูนย์แปดหกเจ็ดแปดหกสาม แปดศูนย์สามหกศูนย์เจ็ดหก ศูนย์ สาม ศูนย์เจ็ดสามศูนย์เจ็ดแปด เจ็ดสามแปดเจ็ดสามหก อันนี้วงเล็บไว้นะครับที่ผมชอบมันจะเป็นห้าเจ็ดแปด กับห้าเจ็ดสามนะครับ เผื่อไว้นะครับ ฮั่งเส็งบ่าย ต่อไปก็ สิงคโปร์ สิงคโปร์นะครับ สิงคโปร์จะมีสองสี่ สองสาม สองเจ็ด สองเก้าสองสองนะครับ สี่สามสี่เจ็ดสี่เก้าสี่สี่นะครับ สามเจ็ดสามเก้าสามสาม แล้วก็เจ็ดเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเก้านะครับ สิงคโปร์ แล้วก็ อะไร สองสี่สามสองสี่เจ็ด สองสี่เก้าสองสามเก้า สี่สามเจ็ดสี่สามเก้า สามเจ็ดเก้าสามเจ็ดสอง เจ็ดเก้าสองเจ็ดเก้าสี่ ครับสิงคโปร์อ่ะเสร็จแล้ว โอเค ขอให้ทุกคนโชคดีครับผม